สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ก็ ตะกี้ผมก็เติมเงินเข้าไปพอดีก็ลืมไปว่าจะอัดก็ไม่เป็นไรครับก็จะอัดขั้นตอนในการซื้อหุ่นนะครับ ก็อันนี้ก็จะมีตอนนี้ก็จะมีอยู่ 31.2363 นะครับก็พอที่จะซื้อหุ่นเบอร์ 3 นะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็น ตัวเลขของหุ่นที่มาแต่ละวันนะครับหมดเหลือศูนย์ทุกวันเลยนะครับ ก็ จะเริ่มซื้อ แล้วครับก็ ซื้อที่1นะครับ พวกที่1วันสามารถซื้อได้แค่ วันละ1ตัวเท่านั้นนะครับไม่สามารถซื้อเกินกว่านี้ได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นซื้อสำเร็จเรียบร้อยครับ หลังจากนี้ไปก็ จะเข้าไปดูที่คลังหุ่นยนต์ของฉันนะครับ คลังหุ่นยนต์ของฉันก็อันนี้ก็จะเป็นพวกที่เปิดใช้งานไปแล้วก็จะไม่มีราคาอะไรแล้วนะครับ อันนี้หุ่นพวกนี้เราก็สามารถที่จะขายหรือจะส่งให้เพื่อนฟรีๆก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดใช้งานนะครับ เสร็จแล้วครับก็ ตอนนี้ก็เท่ากับว่า นี่ครับหุ่น เบอร์ 3นะครับ30 ดอลลาร์นะครับก็ เข้ามาทำงานแล้วนะครับก็มันก็จะ เพิ่มรายได้ให้เราขึ้นมาได้ตลอดนะครับ ก็เสร็จสิ้น การเติมเงิน เรียบร้อยนะครับก็ ฝากช่อง TopSuperApp แล้วก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณครับ